ของจริง กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Champ yummy นะ ยำข้าวปุ้นอีกแล้วมีแฟนคลับ
เหรอ
ต้องการ
โอ้โห
แฟนคลับต้องการชม
ต้องการชม
อันนี้นอกสถานที่เลยวันนี้
นอกสถานที่เลยครับบรรยากาศด้วย เป็นไง
อันนี้เตรียมอุปกรณ์มาข้างนอกเลยนะ ว่าวันนี้แฟนคลับเยอะนะเนี่ย
มือครับ
อันนี้แบบทุ่งนาเลยนะนี่ดูบรรยากาศนะกลางป่ากลางดงเลยนะ
ใช่ บรรยากาศ นี่ครับ
อันนี้ซอยหอมนะ
ใบหอมนะครับนี่หอมครับ
เตรียมเครื่องมา บรรยากาศดีๆเลยนะนี่ นะซอยหอมนะ
หอมครับ
อันนี้ กระเฉดนี่กระถินเนี่ยหลวงพี่เก็บมาเลยนะจากต้นนี้นะนี่นะต้นนี้เลยนะ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะ
ลงครับ บรรยากาศใหม่ครับ ดีครับ
อันนี้เราจะยำเครื่องก่อนใช่ไหมหลวงพี่
ครับครับ
ยำเครื่องก่อนนะขนมจีนเอาใส่ทีหลังใช่ไหม
ครับครับ จะใส่ก่อนก็ได้แล้วแต่ ผมว่าใส่ก่อนดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้เอาไว้ข้างบนไง
โอเค
เครื่องมันจะไว้เพราะว่า มันจะได้คลุกง่ายๆ
อ่า
ตอนแรกใส่ เข็มรองก่อนครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เส้นมันติดกัน
ประมาณให้มัน ให้เส้นใช่ ผมชูรส รสสุดยอดเลยครับ
ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะผงชูรสเนี่ยนะ
ใช่ ต้อง ก็ มีข้าวคั่วด้วยครับตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับนี่ลืมเลยตัวนี้ตัวหลักสุดท้ายครับ
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ครับตัวอร่อยทีเด็ดเลย
ใส่ข้าวคั่วไปก่อนนะ ถ้าไม่ใส่ข้าวคั่วมันก็จะเป็นยำ
ใช่ถูกต้องครับ
แต่อันเนี้ยถ้าใส่ข้าวคั่วก็จะเป็นก้อย
นี่ครับ
ข้าวปุ้นนะ
ครับ
ปลาร้า
ปลาครับ ปลาครับ เดี๋ยวนี้ทีหลังก็ได้ครับ
ทีเด็ด
ทีเด็ดครับทีเด็ด
โอ้โหยำออกมาแล้วก็สีสันเริ่มโอเคนะหลวงพี่นะ
ครับ
สีเริ่มเปลี่ยนนะพอเริ่มคลุกเคล้าเข้าไปนะ
ครับสีเลือดเปลี่ยนแล้ว ครับ หอมหอมกลิ่นข้าวคั่วแล้วครับ
หอม หอมมาก
หอมมากครับ
ไม่ต้องชิม
ไม่ต้องชิมไม่ต้องชิม เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวผมจะ กระถินครับโรยหน้าหน่อยครับต้องมีกระถินด้วย
ต้องมีเม็ดกระถินนี่นะ
ครับครับ
อันนี้จะเอาไว้โรยหน้านะ
ครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะ ดูนี้ คำก่อนเลยดี มันไม่ใหญ่ถ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือว่าตัวประกอบ
ใส่กระถินโรย มัน อันนี้ตัวอ่อนก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะ
ครับครับครับนี่แหละ
โอเคนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะหลวงพี่ใช่ไหม
ครับครับเรียบร้อยครับ
นี่นะพร้อมรับประทานแล้วนะครับ
ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันก็ถือว่าจบแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ รับประทานได้เลยครับ
รับประทานได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Champ yummy ด้วย
ครับผม
นี่นะครับ นะบรรยากาศ โหหมดเร็วมากเลยว่ะเฮ้ย เป็นไงด้วย แป๊บเดียวนะไม่ถึง5 นาทีนะ
ทำตาเหลียกใช่ไหม
นี่เชฟของเรานะครับตาเหลืองนะ แชมป์2 สมัยนะนี่ก็ตาเหลืองเหมือนกันนะเฮ้ย ปลาก๊อตนะปลาก๊อต ของจริง